ดูฝีมือกันวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรเกมเริ่ม 90 นาทีอาร์มี่กับพัทยา กระชากแล้วตักมาที่เสาสองให้กับทางไทยฮิลาโนะโอ้โหโดนคานสนั่นเลยครับยังขึ้นนำไม่ได้
โอ้โหนี่ จังหวะเซตขึงบอลแล้ว ทางกลับขวาครับ ลูกนี้ลูกยากของไคโรโนะแต่ทำได้ดีมากครับใช้หน้าขาแต่งบอลก่อนแล้วก็ยิงหักข้อด้วยมุมที่ค่อนข้างยากทีเดียวทำได้ดีแล้วครับแต่ดีไม่สุดไม่ติดที่ว่ายังโชคไม่เข้าข้างเท่าไหร่
อาร์มี่โดยทศวรรษล่ะครับ ตักไปทางเสาสองมีตัวโฉบมาขกย้อนนะ 1-0 โดยชัยวัฒน์นาคเอี่ยมเลยครับโอ้โห
เนี่ยครับหลังจากเป็นสัญญาณเตือนมาได้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับแล้วมันใกล้ใกล้จนกระทั่งในที่สุดครับอาร์มี่มาเอาประตูบุกนำพัทยาได้ก่อนจากลูกเตะมุมนะครับทางพิทักษ์โชกุนซือของพัทยา ครับจากเตะมุมพอข้ามไปเสาไกล มีเดนโกคาบริกขึ้นก่อนแต่ไม่ถึงนะครับตัวที่มาทีหลังสุดเลยครับหลุดตัวประกบขึ้นมาโดยที่ไม่ได้โดนเบียดด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เลือกได้เลยครับโขกกดเข้าไปเต็มๆหน้าผากย้อน ทางเบียดเสาเข้าไปเลย ครับได้เฮก่อนครับโค้ชเหนียว
ไหลต่อมีตัวเติมหนูจะว่าเติมมาแล้วเปิดมา <laughs> ฮัสซันตัวมาไม่พ้นแล้วลูกนี้ก็ โอ้โห ตีเสมอได้โดยเนเกลา ต้องดูว่าจังหวะของทางอาร์มี่ก็ไปพลาดแหละครับโอ้โห
ไม่น่าเชื่อครับว่าจะได้คืนเร็วขนาดนี้ภายในเวลาแค่นาทีเดียวนะครับ โอ้มาโดนนำก่อนนาทีที่8นาทีที่9ตีเสมอจากโอกาสครั้งแรกเลยด้วยครับ โอ้สกัดมาแล้วไม่ขาดครับแล้วบอลสุดท้ายเนี่ยไปเข้าทางเนกราวแบบนี้ก็ ไม่มีปัญหาครับ ทางจุดเนกราว เริ่มจากริมเส้นเหมือนกันนะขึ้นไปซ้ายสุดสุประวี เปิดมาลูกนี้ฮัสซันซันนี่ปัดออกมาไม่พ้นและโดนหม่งสวนกลับเข้าไปในตำแหน่งของจูเนียร์เนกราว
เหมือนว่าคนที่ห้อยเป็นคาปลิกนะครับ อยู่ที่อยู่ต่ำกว่าชัยวัฒน์นางเอี่ยมเลยทำให้เนเกลาเนี่ยไม่ล้ำนะครับ
ครับ
ข้างหลังเห็นว่ามีคาปลิกอยู่ต่ำกว่าเนเกลาอยู่ก่อนหน่อยๆเนี่ยครับ ทำให้ ไม่ใช่แค่ชัยวัฒน์คนเดียว
การ กะจังหวะของจูเนียร์เนกราวก็ถือว่าทำได้ดีนะครับไม่ได้หลงทิศว่ากรอบประตูอยู่ด้านหลังเขาต้องหม่งให้มันเปลี่ยนทางเข้ามาตรงกลางหน่อยนึงแค่นั้นเองครับ บอลเหมือนไม่มีอะไรครับแต่เสร็จพัทยาเหมือนกันครับเอาคืนได้เร็วมากๆ
เจอสองด่านเปิดเรียดมาที่เสาแรกสกัดแล้วโอ้โหเคลียร์มาไม่พ้นอันตรายแล้วก็ 2-1 เริ่มซ้ำได้ด้วยอรรถพลกันหนูแหละครับ
โอ้โหเกมรับของพัทยาในวันนี้ มีช่องมีจังหวะปล่อยให้อาร์มี่เนี่ยตามมาสร้างโอกาสได้เยอะจริงๆนะครับและในที่สุดก็เอาจนได้นะครับอาร์มี่ขึ้นนำเป็นผลที่2ในเกมเปิดกว้างอยู่เยอะนะครับ จากซ้ายของไคฮิราโนะอัดเข้าไปที่เสาแรกโอ้จังหวะเคลียร์บอลของยูแจโฮแล้วไปติดตัวบล็อกนะครับที่วิ่งเข้ามาบีบเข้ามากดดันไปติดที่ธนากร แล้วสนุกรานหักข้อคืนมาจากด้านหลังอีกทีหนึ่งโอ้แล้ว จังหวะเข้าไปหาบอลจังหวะจบสกอร์นี่ถือว่า มาดีโอ้เป็นจังหวะสกัดด้วยซ้ำไม่ใช่จังหวะหักข้อคืนของสนุกรานนะครับ
ครับ
ก่อนที่ตัวสอดเป็นอรรถพลกันหนูจะตามเข้าไปจบสกอร์ลูกนี้ ไม่รู้จะดักยังไงเหมือนกันนะครับ
สาวเท้าทรงพลังหรือว่าเป็นสนุกการที่ปั่นเสาแรก <laughs> ทศพร อ่านได้แต่เอาไม่อยู่ครับต้องเสียลูกเตะมุม
โอ้โหทศพรได้เซฟมุมนี้จากลูกยิงไกลของสนุกราน2ครั้งเลยครับแล้วมุมคล้ายๆกันเลยคราวนี้เปลี่ยนเป็นปั่นฟรีคิกบ้างโอ้อ้อมกำแพงแล้ว บอลมุดเร็วมากนะครับเกือบจะไปยัดใส่โคนเสาเหมือนกัน แต่ดีว่ายังมีระยะให้ได้อ่านทางบอลอยู่พอสมควรก็ยังเซฟไหว ซูนี่หยอดขึ้นมาลูกนี้เอาปล่อยบอลตกแล้วคลุกคลิกจังหวะซ้ำไปที่ติดพวกเดียวกันหรือเปล่าโอ้โหแต่ว่าไม่เข้าแล้วครับ โอ้ยซ้ำจ่อสุดๆของจูเนียร์เนกราวแต่ว่าใครบ้างก็ไม่รู้นะครับ 3-4 คนกองกันตรงจุดที่บอลมาพอดีเลย ส้มหล่นแล้วแท้ๆนะครับ แต่ว่าตอนยิงเนี่ยคือไม่ ขาดความเยือกเย็นไปนิดโอ้พอปล่อยบอลตกแล้วก็เป็นปัญหาสำหรับฮัสซันซันนี่เลย โอ้ไปติดผู้เล่นอาร์มี่นะครับน่าจะเป็นไคฮิราโนะที่ไป ค้ำอยู่ด้านหน้าของฮัสซันซันนี่ให้อีกทีหนึ่ง ปัดแล้วบอลไม่ไปไหนวิชาญพยายามโฉบมาอีกทีก็เกี่ยวกันไปครับก่อนที่สุดท้ายจะเป็น เดกราวที่ได้ยิงเต็มๆมาเอาหนักเขาว่าไว้ก่อนนะครับ จังหวะบอลค่อนข้างจวนตัวไม่มีเวลาให้เลือกเท่าไหร่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่ได้ประตูเหมือนกันนะครับลูกนี้แต่ว่า ตรงนั้นเป็น กำแพงมนุษย์จริงๆครับ ไคฮิราโนะนะครับคนที่เอาขาขวางไว้ได้ลูกนี้ ไม่งั้นยังไงก็เข้าแน่นอนเพราะว่าฮัสซันซันนี่โดนวิชาญทับด้วยยังลุกมาไม่ทัน จบครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหเรากลับมาที่สนามเทศบาลเมืองหนองปรือนะครับชมเกมครึ่งหลังกันต่อ และการตอนนี้ครับเจ้าบ้านพัทยา ยูไนเต็ดเป็นฝ่าย ตามหลังอาร์มี่ยูไนเต็ดอยู่
โอ้ยตัดมาดูไข่ฮิลาโนะแล้วครับโอ้โห
1-2อาร์มี่โอ้โหเดียวครับ เอาบอลลงเนียนสุดๆเลยครับแต่ว่าโอ้โหตอนจบโอ้ยิงออกไปเองนะครับไคฮิราโนะ
โอ้โอกาสที่จะทิ้งห่างไป 3-1 มีมาเลยครับบอลยาวโอ้โห
แล้วดูจังหวะดูดบอลลงของไคทำดีมากครับแตะแล้วดึงจังหวะรอทศพรเข้าหาโยกหนีไปมุมแคบแล้ว ยิงซ้ายลูกนี้ถือว่าหลุดกรอบไปแบบเยอะครับเยอะ
ดิวไปในตอกส้นเปิดมาให้กับทางโอ้โห ธีรพล โอ้โหน่าจะ 3-1 เหลือเกิน
ไม่เข้าได้ยังไงครับโอ้ธีรพลอุตส่าห์เป็นคนปั้นมาเองครับแล้วเชื่อมกับสนุกราลูกนี้นี่ มันเกือบจะใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบอยู่แล้วละครับ แต่จังหวะยิงนั่นหลักไม่ดีนะครับ
ฮาซันแล้วพรุ่งนี้เอาครับตีเสมอจนได้เนเกลาได้เฮ 2-2 ครับโอ้โหพัทยาทำได้
แล้วเป็นเขาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เหมาอีก2ประตูครับให้ทีมไล่ตีเสมออาร์มี่สำเร็จทั้ง2ครั้ง2คราวนะครับจูเนียร์เนกราว โอ้โหยังพึ่งพาได้เสมอครับประตูที่16ในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัว ถือว่า เท่ากับจำนวนทั้งหมด 50% ของจำนวนประตูที่ทีมยิงได้ในฤดูกาลนี้นะครับ พัทยาเกมลุกก็ยิงได้32ลูกมาจากเขาครึ่งหนึ่งครับ16ประตู
จนได้ก่อนจะทดเวลาแล้วครับ
ก็ต้องชื่นชมในความพยายามนะครับ หมดเต็ม <laughs> ส่วนอาร์มี่นัดที่แล้วเนี่ยไล่ตีเสมอศรีสะเกษท้ายเกมวันนี้มาโดนพัทยาตีเสมอท้ายเกมเหมือนกันครับบอลพุ่งขึ้นมาแล้วมี ทาง สุบดันขึ้นก่อน มี2คนด้วยครับยูแจโฮก็ขึ้น ไม่ถึงหมดเลยไปตกใส่หัวเดกราว คนจะยิงได้ครับยังไงบอลก็มาถึงตัว
ครับ
เลือกหม่งได้เลยครับ
2-2 ตีเสมอได้แล้วครับเจ้าบ้านแฟนเขาได้เฮทีนี้มาดูว่าผู้ตัดสินจะทดไปกี่นาทีตัดมามีเนเกลาร่วงไปแล้วครับก็ จบเกมเห็นว่าคู่นี้เฉือนกันไม่ลงแล้วครับ